สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักสู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้ได้ตำบัวกับหอยต้มพี่น้องต้มหอยหอยต้มมา ตำตำบัวแดงพี่น้องนี่ดอกบัวแดงนะครับมา เสียบน้ำกันนะครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆมื้อนี้ครับ เอาแล้วก็คุยเลยดิพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ฮ้อนอีหลี นึ่งแล้วก็ลงเลยพี่น้อง หลานน้อยไปโรงเรียนเนาะ มากับหอยต้มต้มหอยครับพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน ตำบัวเผ็ดเผ็ดพี่น้องใส่บักพริกสามสิบกว่าเม็ดอยู่ดอก นะ รสเด็ดครับพี่น้องเลย ผักเต็มถาดอ่ะเนี่ยพี่น้องมันยังเนี่ย มีสูตรเนี่ย ผักเก่าผักใหม่ สดน้ำตำบัวพี่น้อง ต้องระวังนะพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยตำเอาไปลองเบิ่งเลยพี่น้องนะเห็นลองเบิ่งแซ่บคือตำบักหุ่งเนี่ย แต่ว่าสูตรตำบัวต้องใส่ ใส่สมบักหูดด้วยพี่น้องเลย นำจากต้นบักหูดพี่น้อง โอ้เผ็ดได้ใจอะ สุดยอดเลย เดี๋ยวกินฟ้ามา กินฟ้าก็แซ่บเลยพี่น้อง มันจะมีตาอยู่นี่พี่น้องตาหอยขนาดเนาะ นี่เป็นหอยเชอรี่นะครับพี่น้อง ถ้าเรา โอ้ หัวหอยใหญ่โพด